Wsv.
เฮ้ยคุณทำอะไรเขาเนี่ยโอ้ยโอ้โห ขาเป็นไรอ่ะเฮ้ยขา
<chuckles> อุ้ย
ทำไมขาอย่างนั้นกระดูกน่าจะไม่ดีนะก็เข่าเสื่อมเหรอ
ข้อเข่าเสื่อม
มีแอปเปิลกับกล้วยให้กินว่ะไฟฉายแล้วทำไมกูส่องไฟเข้าหาตัวเองเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะเล่นปกติไม่ได้เหมือนจะมีภารกิจจากเบื้องบนมาว่ะ
ภารกิจอะไรวะ
เขาบอกว่ามีภารกิจให้ทำถึง3อย่างอันดับแรกเดินทางด้วยรถเก๋งคันเก่าเท่านั้น
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหคันนี้เหรอเนี่ย
โอ้
สนิมกินนี่นะ มันจะขี่ได้เหรอวะ
มันใช้ได้จริงๆเหรอวะเตรียมรถให้มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
สภาพภารกิจที่2ไปให้ถึง 3,000 เมตรว่า 3,000 เมตรนี่เราจะไปถึงปะ
300 เมตรอะบุญละ
300 เมตร <laughs> เฮ้ยแต่เขาบอกว่า 3,000 เมตรนี่แบบเบสิกมากเลยนะเด็กน้อยบอกอะ
<chuckles> ใช่เหรอ
เออ
ชิบหายแล้วนี่ถ้า3,000 เมตรยัง basic ไอ้ถ้าเขาไปได้เราก็คงไปได้แหละ
ภารกิจที่3ภารกิจปล้นร้านค้าโอ้โหงานยากซะด้วย <laughs> คือพวกเราก็เป็นมือใหม่เกมนี้นะแต่ว่าคือไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องทั้งหมดแต่ก็พอรู้เรื่องกับเขาบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่พอรู้อยู่รู้ว่าอะไรวะ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง
อ่ะซ่อมรถเถอะ
<laughs>
<chuckles>
มีประตูเหรอเฮ้ยทำไมประตูเป็นสีส้มอะรถมันสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
<chuckles> เออว่ะ
เอาไม่เห็นได้เลยอะทำไมใส่ไม่ได้
เฮียนี่ซ่อมไม่เป็นอีก
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเริ่มเห็นภาพละเห็นภาพละโอ้ยเขามีล้อนะว่ะเฮ้ยวันนี้ล่ะเราจะไปให้ไกลที่สุดเลย
อืม เท่าไหร่นะ
300
อ๋อ3,000ไม่ใช่เหรอ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้น่าจะฝาท้ายโอ้โหอย่างสวยอะฝาหน้าฝากระโปรงเรียบร้อยนะน่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อเหลือไฟนี่หว่าไม่ได้ใส่ไฟปึ๊บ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 มันทำยังไงวะเฮ้ยมันขัดสนิมยังไงวะปึ๊บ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 
น้ำมันได้ประมาณเก้า
9 ลิตร
เก้าสอง18
อะไรอะเอ้ยเดี๋ยวอูได้แล้ววะแต่ทำไมมันเป็นสีนูนสีเหล็กแล้วมันสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอวอดเฮ้ยว่านกูเจอล้อใหญ่ป่ะว่าน <laughs> ล้อใหญ่อยู่หลังบ้านอะมาดูดิใส่ได้ปะวะ
เฮ้ยไหน <chuckles>
<laughs>
อุ้ยว่าได้แหละ
วอดมันจะวิ่งได้เหรอเนี่ยมึงดูดิมันเลยซุ้มล้อเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ยทีนี้เหมือนเราจะพร้อมแล้วนะแต่ว่าทำไมมันจะมืดแล้ววะ
<chuckles> โอ้โหประกอบรถจนมืดอะ
<laughs> เฮ้ยจะดูเหมือนว่าภารกิจแรกของเราจะเสร็จแล้วนะเฮ้ยโอ้โหภารกิจแรก easy ว่ะ
ง่ายเกินว่ะ
ภารกิจต่อไปไปให้ถึง 3,000 เมตรมาว่ามันอาจจะเริ่มต้นแล้วล่ะไปเลยปะใครขับอะ
มึงเลยแล้วกันกูไม่มีใบขับขี่ว่ะ
ไม่ไปกับพี่เหรอกด E เพื่อนั่ง ปิดประตู กด R start นี่ได้เวลาออกเดินทาง let's go อุ้ยมาวะ
โอ้ย
มาวะ เฮ้ย
กินลมชมวิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถตกถนน
โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นใบขับขี่จริงปะเนี่ย
มีเมื่อกี้แบบนี้ไงปรับตัวก่อนไง
อ๋อ อุ้ยมันใกล้ดวงจันทร์มากเลยนะเนี่ย
ทำไมวะ
หันไปดูได้ปะขวาดูดิดวงจันทร์โคตรใหญ่อะ
ไม่มีดวงจันทร์เลยมีแต่หัวมึงเนี่ยบังอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่เห็นดวงจันทร์เลยเนี่ย
เออเออไปเถอะไอ้เหี้ยอุ้ยขี่มาแป๊บเดียวน้ำมัน
เฮ้ย
เหลือ5.7 5.6แล้วเนี่ย
เฮ้ยมันจะหมดเร็วด้วยอ่ะยังไม่เจอบ้านเลยอ่ะ
เออไม่เจอสักหลังเลย
ตอนนี้เราขี่ด้วยความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงช้ามากเฮ้ยตอนนี้จะ1,000 เมตรแล้วนะว่าภารกิจ3,000 เมตรแม่งไม่ยากหรอกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านมีบ้านมีบ้านมีบ้าน
ด้านขวาด้านขวาแวะเลย
จอดแวะจอดแวะจอดแวะมันมีไฟแปลกๆอ๋อนั่นไงดวงจันทร์เนี่ยแหละ
อุ้ย
เฮ้ย มิวแทน
มันสู้เปล่าวะ
กูมันสู้นะคือข้างในมันจะมีอาหารนะไม่มีหม้อน้ำด้วยเว้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอ้ยมันทำอะไรแปลกๆอ่ะ
โอ้ยอยากได้ของอ่ะอุ้ยมีระเบิดด้วย
เฮ้ยมีระเบิดด้วยเหรอเอาไปทำอะไรวะ
ว่าน่าจะบึ้มไปพวกเหี้ยนี่แหละ
แล้วกดใช้จากข้างในเลยได้ปะ
<laughs> ไม่รู้ว่าอยากใช้อ่ะมันตีแรงเปล่าวะเออ
เฮ้ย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 วันวันวันอย่าเข้าไป มึงเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไฟมาด้วยเหรอ
เออว่ะ
เฮ้ยโอ้โหรถเราเป็นผับว่ะ <laughs> ตืดตืดดืดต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 ืดเฮ้ยเอาแปะไว้ด้วยเออรถเราจะแบบว่าไม่เงียบไม่เหงาสว่างไสว
<laughs>
กูว่าเราไปไหมไปเถอะนะ
โอเค
ที่นี่ดูแบบว่าไม่ปลอดภัยว่ะสำหรับพวกเรา
มันไม่มีน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขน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 เฮ้ยแขนกูเป็นไรวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
น้ำมันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้โหน้ำมันจะหมดแล้วอะ
เหลือ 1.8
เฮ้ยตอนนี้เรามา1,000 เมตรแล้วนะจะ1,500ละครึ่งทางว่ะเฮ้ย
ครึ่งทางว่ะ
เฮ้ยมาวะเฮ้ยมันจะมีบ้านสองหลังติดกันเลย
อุ้ย
ว่าบ้านหลังนี้จะมีของปะ
กูว่ามีน้ำมันมือมี
มีอะไรอะมิวแทนเหรอ
ใช่
ว่ารอไปว่ารอไปรอไปเราได้หม้อน้ำได้หม้อน้ำมาได้หม้อน้ำมา
มันเข้าไปหามึงเฮ้ยมันไปหามึงแล้ว
เฮ้
มันไปหามึงแล้ว
ยมันไรหยุดยังหยุดยัง
ไม่
เฮ้ย ว่าน stamina หมด
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าน
สู้ไงอ่ะสู้ไงอ่ะ
ว่าน
มันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว อุ้ยน้ำมันเหลือ 0.3 ถือไอ้บ้านหลังข้างหน้าก็บุญละ
เออใช่ปะ
อุ้ยอุ้ยพายุทราย
เฮ้ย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 
รถปิวปะเนี่ย
โอ้โหพายุพายุแย่ละรถเรา
เหี้ยเราต้องพักป้าบ้านข้างหน้าเนี่ย
เราต้องแวะตรงนี้ต้องแวะตรงนี้อะน้ำมันหมด
นะ
<laughs> น้ำมันหมดแย่ละเหมือนจะต้องลงจากรถ
อุ้ยมี เหี้ย
โอ้โหเอาใช้ความเร็วอ่ะข้างหลังได้เปล่า เฮ้ยแล้วทำไมชีวิตเรามันยุ่งยากขนาดนี้วะ มันไม่ง่ายนะการที่จะเอาชีวิตรอดในทะเลทราย
เราอาจจะพลาดตรงที่เราลืมเอาอาหารใส่กระเป๋ามาก็ได้นะ
กูใส่ท้องกูมาแล้วดิอาหารอะ
<laughs>
แล้วตอนนี้อาหารกูใกล้จะหมดแล้ววะเพื่อน
ไม่หนักเลยเดี๋ยวมันมีกูเห็นเป็นแอปเปิล
เฮ้ยนี่ไงขนมเฮ้ยขนม
สนุกเหี้ยหัวของยังไอสัตว์
ว้าวกูก็ไล่ก็กูรอดละกูรอดละกูรอดละทำไมมีปืนว่าน
ใช่เหรอ
เป็นปืน กูรอให้อยู่กูรอให้อยู่มึงเอาปืนได้ปะ
ตาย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 แล้วตายแล้ว
เฮ้ยสวย
ฟาร์มของได้ฟาร์มของได้ฟาร์มของได้
สบายละสบายละนี่ไงถังอะไรอ่ะอันนี้ถังน้ำมันป่ะทำไมเป็นสีดำอ่ะมึงเห็นเป็นสีดำป่ะ
ใช่สีดำ
เฮ้ยแต่ว่ามันมีหม้อน้ำนะเขาบอกว่า performance cooling เอ้ยหม้อน้ำเทพเหรอเปลี่ยนป่ะเปลี่ยนป่ะ
เปลี่ยนดิ เอาเราเปิดฝานี้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูบินได้ว่ะเฮ้ยโอ้โห ว่าเราทิ้งรถป่ะ
เออวะ
แน่ใจเหรอมันเป็นน้ำมันอะ
มาเขียน เออว่ะ คงไม่ใช่น้ำมันไว้ทำกับข้าวหรอกเนาะ ไม่ใช่เหี้ยเลยนะ
อร่อยเลยดิ
เฮ้ย
แปะไป
C4 เหรอ
เอากลับหมดเฮ้ยมีซีโฟด้วยเหรอ
ลองดูดิ
โอ
อุ้ย้
ย อันตรายนะนี่ออยคือน้ำมันเครื่องไม่ใช่เหรอ เนี่ย มันเติมข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck เอาว่า
เหี้ยแล้วเนี่ย เหี้ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เมื่อกี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปมากไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมีรถตู้คันนึงอ่ะแบบแซดมาเสียงเครื่อง V8 แล้วมันชนรถเราเว้ย What the fuck
พูดเลยกูได้ยินแต่เสียงอะไอ้เหี้ยแล้วกู เขาสั่ง
จมเฮ เย้มันผิดพลาดตรงไหนนะ
กูรู้แหละกูเติมน้ำมันผิด
โอ้ชีวิต มันไม่มีเติมน้ำมันผิดแล้วยังต้องมาเข็นรถ
ไอ้เหี้ย นี่ถ้าแบบมีคนขี่รถผ่านนี่คือหลอนนะ รถขยับเลย
เออเฮ้ยแล้วทำไมรถมันเลี้ยวเองวะ นี่ทีเราก็มีน้ำมันสำรองวะ ไม่ต้องกลัวเอาไว้บนหลังคาเลยว่ะ
โคตรเฟี้ยว
ไม่มันเรามีอีกนี่นะ4ถังนะจริงๆ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยแก๊สได้4ถังเนี่ย บอกเลยว่า
โอ้
3,000 เมตรแม่งไม่ใช่เป้าหมายแล้วเว้ย
โอ้
มึง 10,000 เมตรอะคือเป้าหมายเว้ย
โอ้ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอะ What the fuck อะไรตรงนั้นเฮ้ย
ระเบิด
เฮ้ย what
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยว่าเราไปกันเถอะ
ไป
Let's go
ทีนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันสักที 3,000 เมตรนี่ไม่ใช่เป้าหมายต่อไปมึงจำไว้มันเต็มเปี่ยม
พวกเราจะไปกันถึง30,000 เมตร อ๋อ
<laughs> เอ
อะ
อ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ
1 hour later.
ไป แม้ชีวิตเราจะยากลำบากไป แต่ว่าเราก็ยังคงอยู่รอดปลอดภัยด้วยพลังของ Robux <laughs> อ่ะ
โอ้ อะ
มันติดอะไรอ่ะ อ๋อติดเบรกมือ
โอ้ยเฮีย
<laughs> เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวล้อหายไปไหนวะโอ้ยมันก็ไม่ได้ไปจริงๆสักทีโอ้ค่ำแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าโหยวันเนื้อ
ค่ำแล้วค่ำอีกอ่ะ
วันนี้อู้
อุ้ย ชิบหายละฝนตกว่าเราจะโดนฟ้าผ่าวะ
โอ้เออแหลกเลยเฮีย
โอ้โหทำไมไฟสว่างอย่างไฟแต่งอ่ะ โอ้2,000 กว่าแล้วเว้ยว่า 3,000 เมตรเราผ่านปะ
ฉลุย
ฉลุยผ่านฉลุย
หมายถึงเลยเลยอ่ะเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว
โอเค ฉลุย
<laughs> ฉลุยเลยดิ <laughs> เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา โอ้โหพูดแม่งยังไม่ทันขาดคำเลยโอ้โหเอาอีกแล้ว ชีวิต จะทำไงอะทีนี้โอ้ยชีวิตยุ่งยากจังวะ
ฉลุย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ทีนี้เราจะทำยังไงอะถอดล้อปะ ลองดู
เฮ้ย
เฮ้ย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 มีแววมีแววมีแววเข็นปะเข็นเข็นเฮ้ยมีแววนะบ้านมีแววมีแวว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห let's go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  ใส่ล้อไปอย่างนี้
แม่ง โคตรเก่ง ไปกันต่อ
มาว่ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้
แต่ยากหน่อยน้องพวกพี่มันสู้ชีวิต
ไป ใช่ไหมเมื่อกี้รถคว่ำเกือบหลับแต่กลับมาได้ไปกันต่อ
เฮ้ย
อะไรอะ
เรากำลังขี่กลับ
เออว่ะเอาผิดทางนี่
<laughs>
อ๋อ เอาโอ้ยอะไรวะเนี่ยชีวิต
ไอ้เหี้ยตั้งแต่แบบว่ารถคว่ำไปนี่คือแบบสมองกลับอะ
<laughs> เออสมองแม่งกลับกับรถด้วย อันนี้คือไฟรถเราเป็นอย่างนี้จริงเหรอวะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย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 ออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ปฏิ
โอ้ดิฟ
I wonder if you know
<laughs>
อุ้ย2,600แล้วว่ะโอ้ภารกิจ 3,000มันผ่านแน่นอน
เฮ้ย จริงฉลุย
ผ่านฉลุย
ไปกันต่อ
<laughs> โอ้ย กูเราเลิกเล่นมุกไอ้ผ่านฉลุย เฮ้ย3,000 เมตรนี่จะผ่านภารกิจที่2แล้วดิ
จริง
เฮ้ย โอ้โหโคตรเอาอะโคตรเอาอะ
เว้ย ฉลุย
โอเคภารกิจตอนนี้เรา
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยปั๊ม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 
ฮะปั๊มตรงไหนตรงไหนโอ้พี่เยอะพี่เยอะพี่เยอะชนได้ปะชนได้ปะชนได้ปะวะ
อยู่ก็เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันตายมันตายปะน่ะเอาไม่ตายด้วย
เฮ้ยเฮ้ยชนมันได้ชก
ไม่ตายด้วยเหรอไม่ตายด้วยเหรอไม่ตายเหรอ
ไม่
กระเด็นดิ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 
กระเด็นกระเด็น
กระเด็นดิแปลกๆละกูแปลกๆละ
กูไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อายุหลังคา เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
What the fuck มึงตายปะวัน
ตายดิเฮียนั่งอยู่ในรถเฮ้ย
<laughs> เอ้าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ไอ้เฮียหมดแล้วไอ้สัส
เมื่อกี้มันระเบิดเหรอหรือว่าอะไรวะ
กูว่าระเบิด
กูเห็นตั้มภาพตัดอะ
มันพังรถเราหรือเปล่าวะเมื่อกี้
โอ้โหอะไรวะ อยู่ๆมันก็ภาพตัดโอ้โหโคตรงงเกมเกมอะไรของเกมอะโอเคนะครับตอนนี้เราสองคนก็สามารถผ่านภารกิจไปได้แค่2ภารกิจเท่านั้นโอ้โหเรียกได้ว่ามันยากจริงตอนนี้แบบมีเด็กคอมเมนต์ละโอ้โหแค่ 3,000 เมตร <laughs> ทำไมมันยุ่งยากจังเลยทำไมโอ้โหไหนบอกว่าพวกเรานี่มือใหม่จริงๆใช่ไหม
มาก
ทุกคน ช่วยใจเย็นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเน้นแบบว่าปล้นอย่างเดียวเลยเอาปะ
ๆน่าสุดนะแบบว่าพอแล้วกับไอการสร้างรุ่นเนี่ย
อาจจะไม่ใช่แนวเราว่ะพวกเราแม่งแบบว่าสมองเรายังไม่ถึงว่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนอุ้ยแล้วที่สำคัญก่อนไปนี่อย่าจะลืมอะไรวะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับการผจญภัยแบบยากลำบากคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
<laughs>